ต่อไปให้พี่น้องฟังลายเต้ยหัวโนนตาล ของคุณพ่อสมรครับ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ลายนี้นี่อยู่ตระกูลเดียวกันกับลายสุดสะแนนแม่นบ่คือพ่อ
แม่น
อืม
แม่นแม่นแม่น
พ่ออธิบายคำว่า อั่น ผมได้ยินแต่ ผู้เฒ่ามวนหมอแคนนั่น เพิ่นว่าคันได้ลายสุดสะแนนนี่ลายอื่นก็บ่ยากนี่มันมันหมายความว่าจั่งใดครับพ่อ
ลายสุดคะแนนมันเล่นเหยียบเบิดทุกลูกครับ
อืม
คันได้สุดคะแนนกับลายใหญ่แล้วลายอื่นก็บ่ยากพอสิบีกแม่นสองลายเป็นลายหลักลายคู่เลย
คือคือสองลายนี่เป็นลายคู่เลยล่ะแม่นบ่ครับ ครับ
ลายยากหลักยากที่สุดสุดคะแนนกับลายใหญ่นี่ล่ะ
อืม
คันได้เป็นแล้วนี่สองลายนี่ เราสิพอไล่คู่ได้ไปไสก็ได้ลายน้อยลายโป้ซ้ายลายสร้อยก็ได้
สิว่าลายพื้นฐานก็ได้ สิว่าลายยากกว่าหมู่ก็ได้แม่นบ่ครับ
แม่น เออเป็นลายยากกว่าหมู่ไป
ครับ
มันมีลายใหญ่กับสุดคะแนนนี่ล่ะ
ครับ
เออลายแคนลายหลักๆนี่แต่ว่าคันธรรมดาลายแคนหลักๆนี่มันมีห้าลายคือว่าหนึ่ง
ครับ ครับ
สุดคะแนนสองลายใหญ่สามลายน้อยสี่ลายสร้อยห้าโป้ซ้ายนี่ล่ะ
ครับ
ลายหลักๆแม่น
นี่หลักๆเลยนะครับ
คันเราได้ลายสุดคะแนนกับลายใหญ่นี่ก็ส่ำเป็นแล้วนี่เบิดซุแนวล่ะไป
ครับ
คันผู้มีหัวคิดว่าแยกไปเองน่ะ
อืม
เว้นแต่สิบ่มีหัวคิดปัญญาแยกไป ลายแคนมันเต็มเบิดนี่
<laughs> ครับ
เออลายใหญ่ก็เล่นสุดเท่านั้นลายสุดคะแนนก็เล่นเล่นสุดเท่านั้น
ครับ
อืม
เพราะ อั่น บอกเผื่อผู้ใดอยากเป็นแคน บอกเทคนิคการฝึกแคน การหัดแคนแหน่พ่อ
ครับ คันอยากเป็นแคนนะครับ คันอยาก อยากเรียนแคนว่ามักดนตรีฝ่ายเสียงแคนนี่ล่ะ แต่ว่าคันฝึกนี่ เราต้องมีครูบาฝึกไสก็ช่าง
ครับ บอกเทคนิค
ต้องใช้แคนเสียงเดียวกันสองดวง
อืม
ผู้ฝึกผู้หนึ่ง ผู้ครูบาผู้หนึ่งผู้สอนให้
ครับ
แล้วแต่ว่าลมกับลิ้นกับมือนับให้พร้อมพร้อมกัน
ครับ
เวลาลมเราออกไปกับมือเราเตาะนี่ เอ้ย ลิ้นเราเตาะนี่กับลมเรานี่กับมือนี่ มันสัมผัสกันเทิงสามแนวประกอบกันนี่ ผู้นั้นมันสิเป็นง่าย คันผู้นั้นใช้แต่ลม มือบ่พร้อม มือแข็ง ลิ้นก็เตาะบ่ทัน
อืม
เป็นยาก
ครับ
จั่งซั้น มันมีแนวประกอบกันสามอย่างเท่านั้นล่ะ
ครับ
เออ มีลม มีลิ้น มีมือสัมผัสเท่านั้นล่ะ
ครับ สามอย่างนี้ต้องพร้อมกัน
แม่น
ต้องประสานกัน
แม่น เออ ต้องประสานกันต้องพร้อมกัน
ครับ อันนี้เทคนิคของพ่อ
เทคนิคแม่น
สม อั่น สมัยพ่อหัดนี่ หัดแบบใด หัด
สมัยพ่อหัดแต่กี้พ่อนี่คนพิการมาแต่อายุหกปีเนาะ
โอ้
อายุหกปีเป็น บ่แม่นอายุหกปี อายุหนึ่งปีเป็นเขา
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นซางตาเหลี่ยม แต่สมัยก่อนบ่มีว่านยาทานัง
ครับ
บ่แม่นยากินเป็นซาง
ครับ
มีตั้งแต่ยาแช่ยาต้มอาบเท่านั้น มีแต่ยาแช่ยาหยังกับเป่าหมอเป่าตาเป่าหยัง
ครับ
เป่าแล้วก็บ่เซา หลับสามมื้อก็ตาแก้วแตกเป็นหนองเป็นหยังออกมาก็เลยตาเป็นตาหลิบตาหยังไปเลยเป็นบอดไปเลย
อ๋อ
บัดทีนี้อายุหกปี พ่อเป็นผู้เป่าแคนเป็น
ครับ
ผู้เฒ่าโบราณถามว่าโตสิเรียนแคนบ่ล่ะ แต่ว่าต่อไปห่าเที่ยพ่อบ่มี ห่าสิมีหมอร้องหมอลำมาต่อไปมันสิมีหมอลำอยู่เดะซั้น แต่สมัยแต่กี้หมอลำบ่ทันมี มีแต่หมอลำพื้น
ครับ
อือมีแต่หมอลำพื้นหมอลำเรื่องแต่ก่อนหมอลำทันมี ก็เลยว่าเรียน
อืม ครับ
เออคันเรียนพ่อสิหัดให้สิฝึกให้ พ่อก็เลยเอานั่งตักหกปีนี่
โอ้ นั่งตัก
เอานั่งตักพ่อ
ครับ
บัดนี้พ่อก็จับมือนับ นี่เด้อลายนี้ลายนี้ จับนับพอรู้จัก
ครับ
รู้จักเป็นนี่ลายแคนรู้จักเป็นแต่ลายน้อยกับลายใหญ่ ลายใหญ่นี่ไล่แต่ลูกซื่อซื่อเทื่อละลูก เออลายลายน้อยก็เทื่อละลูก
ครับ
เออ มันเป็นจั่งซี้แต่ลายแคนลายใหญ่กับลายน้อยว่าซั้น
อืม
แต่ว่าก็เป็นพอเก่านี่ล่ะแคนบ่เป็นบ่เก่ง
ครับ
ต่อมาบัดนี้ เออ มันเรียนมันก็เจ้าของมาฝึกเจ้าของเอง ฟังเสียงผู้อื่นเป่า มาแกะนำผู้อื่นนำ
ครับ
เป่าแคนมาหยังมาแกะนำผู้อื่นนำ เขาเจ้าเป่าไปจั่งซั้นมาจั่งซี้ เจ้าของก็จื่อเอา แกะเอา
อ๋อ
มาผลิตของเจ้าของเอง ของเขานำแหน่ของเจ้านำแหน่จั่งซี้
พ่อใช้เทคนิคใดครับ ที่ว่า อ่า บ่ บ่เห็น บ่ได้เห็นหุ่งคือหมู่เนาะ อั่น เพราะว่าบัดนี้
แม่น
อั่น อาศัยจำเสียงเอาแม่นบ่พ่อ
จำเสียงเอา
จั่งว่าบ่รู้ บ่เห็นลูกรูนับจั่งซี้นะ
เออเออ จำเสียงเอา
ครับ
จำเสียง
หัดแบบ หัดแบบจัด จำเสียงเอาเนาะพ่อเนาะ
แม่น หัดจะจำเสียงเอา
บัดนี้ลายที่หัดเที่ยแรกเลยพ่อ ที่พ่อ อั่น อีพ่อหัดให้นี่
มันบ่เป็นหลายเดะ เป็นไล่แต่ลูกซื่อซื่อ
อ๋อ
เป็นน้อยน้อยแต่พอรู้จักลายแคนลายนั้นลายนี้
บัดมาเก่งอีหลีมันมาเป็นนี่ตอนใดพ่อ จื่อได้บ่
มาเก่งอีหลีนี่ ไปแข่งกัน
โอ้
ลงสนามแข่งตั้งแต่อายุยี่สิบปี
โอ้
แข่งกันนี่ผู้เขาดีกว่าเราเราก็จื่อเขาไว้
ครับ
เราแพ้เขา
ครับ
เออผู้เขาดีกว่าเราจื่อไว้มันเป่าทันจื่อผู้นั้น
จำได้บ่พ่อแพ้ผู้ใดแรกแรกเลย
แพ้ไอ้หนูกัน
โอ้ หมอแคนหนูกันเนาะครับ
เออหนูกันศรีเชียงพิน
โอ
เอ้อไปแข่งบ้านหนองแวงพวง
ครับ
เอออายุยี่สิบปีตอนนั้นไปแข่งกันไอ้หนูกันเลาบ่เป็นเคียแล้วก็อายุแต่กี้ไอ้หนูกันเลาก็สิประมาณสามสิบปี
อ๋อ ถือว่า ถือว่าจำเอานำเพิ่นนำแม่นบ่ครับมีส่วนจำ
แม่นแม่น แม่นจำเอาจื่อไว้
ครับ
อืมไปที่ได้จื่อไว้
ครับ
อืมบัดไปแข่งวันนี้ไปแข่งกันที่ศรีเกษงานไอ้ไอ้สวนลำดวน
ครับ
ศรีเกษไอ้หนูกันแพ้เราบัดนี้
โอ
อื้ม
เปลี่ยนกันติครับ
เออไปแข่งอยู่อำเภอจังหารนี่ก็บึงไทรทองไอ้หนูกันก็แพ้เรา
ครับ
เออเปลี่ยนกันอืม
<laughs> อยู่พอปานนี้ล่ะติพ่อ
เออเออ
ครับ อืม พ่อใช้ลายอิหยังน้อตอน
อืม
ตอนแข่งนี่พ่อ
ก็ใช้สุดคะแนนใช้รายใหญ่นี่ล่ะแล้วแต่เขาสิสิว่าคันไปรอบไปรอบแรกอะผู้ละห้ารายนั่นล่ะนำกันน่ะรอบแรกเป่าผู้ละห้ารายหมอแคนห้าสิบคนอยู่ศรีเกษ
ครับ ครับ
เป่าตั้งแต่สามโมงเช้าแล้วสองทุ่มตัดสินแล้ว
โอ้ <chuckles>
เป่าผู้ละห้ารายทีแรก
เป่าโบราณ
รอบแรกห้าสิบคนนี่เขาจะคัดออกทีมทีมทีละสิบคนเดะ
<chuckles> ครับ
คัดออกทีมละสิบคนรอบนี้ออกไปสิบคนคัดทีมไว้เลยบ่ได้เป่านำหมู่อีก
รางวัลหลายปานใดพ่อแต่กี้
รางวัลที่หนึ่งสามหมื่น
โอ้
เออ
ถือว่าคักเนาะแต่กี้
เออสวนไอ้ลำดวนศรีกรินทร์สวนศรีกรินทร์ศรีเกษ
ครับ
นี่ล่ะแต่ว่าไปได้ไปชนะเลิศอยู่ศรีเกษน่ะ
ครับ
เออผู้ว่าอุทัยตะกี้อืม
อืม เอา เอาลาย อั่น ใหญ่ให้ฟังแหน่พ่อ
แต่เดี๋ยวนี้บ่คือเก่าเด้อครับเดี๋ยวนี้มันก็อายุแก่แล้วบ่คือกันแต่กี้
ครับ
แต่กี้อายุ อั่น สี่สิบกว่าปีไปแข่งก็ได้
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้มัน
เดี๋ยวนี้เท่าใดแล้วพ่ออายุ
เจ็ดสิบเอ็ดนี่ล่ะครับ
เจ็ดสิบเอ็ดเนาะครับพี่น้อง
อืม
เจ็ดสิบเอ็ด
มันบ่คือเก่าครับเดี๋ยวนี้บ่คือแต่กี้
วัยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
อืม
นี่ล่ะของแท้
อืม อืม
ของโบราณแท้ บ่มีโน้ต ซุมื้อนี้มันหัดโน้ตโดเรมีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
สมัยแต่กี้เอาว่าจั่งใดพ่อสมัยแต่กี้
<chuckles> แต่กี้ก็หัดธรรมดาหัดมือนับมือหยังไป
แต่เล่นแต่ไปแล้วติครับ
เออแต่ละแต่บ่มีโน้ตมีหยังซุมื้อเขียนโน้ตเขียนหยังพร้อมหัดไอ้
บัดสิเก่งอีหลีต้องไปนำหมอลำบ่รึพ่อ หรือ
ไปนำหมอลำก็บ่คักปานใดล่ะแต่เราเป่านำหมอลำได้ก็ดีอยู่แต่ว่ามาฝึกนี่ล่ะฝึกพัฒนาลายแคนนี่ล่ะ
อืม ต้องอยู่
เอาต้องมาฟังมันก่อนจั่งสิได้จัก
เก่งบ่เก่งนี่คืออยู่ ขึ้นอยู่กับการฝึกเท่านั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่นอืม
อืม
มันต้องสิว่าเจ้าของเก่งแล้วก็บ่ได้เพราะว่าเราต้องผู้เก่งกว่าเราก็มีแต่ว่าลายของเขานี่เล่นลูกต่างเราก็มีเราต้องเอานำเขา
ครับ ครับ
อืมเอาให้มันให้ว่าในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนี่บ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 ่มีมันไปหาแล้วล่ะหมอแคนบ่อยากแต่ว่า
แม่นจั่งว่า จั่งว่าผมว่าอยู่
อืม
อยู่ในร้อยเอ็ดนี่ เอา อย่าไปเอา อย่า อย่าเอาจังหวัดอื่นเถาะ
แม่นแม่น
เอาในร้อยเอ็ดนี่ผมว่าเหลือพ่อสมรผู้เดียวนี่ล่ะ
มันบ่มีแหม
ปัจจุบันนี้
หมอแคนหลายอยู่แต่มันบ่ จักผู้ใดก็ทางเทศบาลไอ้จังหวัดจั่งซี้ก็ส่งมานี่เนาะ
ที่ที่สิว่าพอสิอธิบายลายโบราณเก่าเก่าให้ลูกศิษย์ลูกหาให้ลูกหลานเยาวชนรุ่นหลังได้ได้ฟังได้ที่อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีพ่อหมอนผู้เดียวนี่ล่ะ
เออ
ที่ผมค้นคว้าหาแล้วนี่นะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิมีอีกบ่ <laughs> แต่ว่าผมว่ามันมาสายนี้ว่ามันค้นหาพลิกแผ่นดินหาเติบอยู่ล่ะ <laughs> บ่เห็นมีพ่อหมอนผู้เดียวนี่แหละครับพี่น้อง อันที่อยู่ในร้อยเอ็ดนะครับ อย่างว่าผู้ใดอยากมาฝึกหัดมาสอบถามข้อมูลเพิ่นก็ มาได้เนาะพ่ออยู่บ้านทวัดนะครับโทรมาล่วงหน้าก่อนก็ได้ฮะมันยังบ่ได้เสียเที่ยวนะครับ
แม่น อือ เออ เออ อือ
นะครับคันแม่นธรรมดามาหาครูบาอาจารย์ก็ มีแนวต้อนแนวฝากเนาะพ่อเนาะ
ก็บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ครับ
อืม เอาฟังได้อืม
ว่าตามว่าตามมาเล่นนำก็
เออ
ดีใจแล้วนะครับ
อืมแม่นดีใจแล้ว ดีคัก
ครับ
แต่ว่าซุมื้อมันต่อไปมันสิหาหมอแคนมันสิหายากอยู่ครับเอ้ย มีแต่เด็กน้อยเนาะดอกก็เรียนไปน่ะมันหมอแคนก็ได้อยู่นาฏศิลป์พู้นล่ะ
ครับ
แต่ว่าเด็กน้อยตามบ้านเรานี่มันบ่อยากฝึกอยากเรียนอยากอันนั้นดอก
ครับ
มันมันว่ามันล้าสมัย
ครับ
เออ แต่ว่าเราสิหา หมอแคนนี่สิหาประจำบ้านเราบ้านละคนสองคนนี่ก็ห่าแต่มีธุระจำเป็นเนาะ
ครับ
มีหมอร้องหมอลำหมอลำจั่งซี้คันหมอแคนขาดหมอลำหมอลำขาดหมอแคนก็ ไปหาไอ้นั่นไอ้นี่มาช่วยลำก็ได้อยู่
ครับ
อันนี้คันหมอลำขาดก็ขาดไปเลย หาบ่ได้
ครับ
คันหมอลำต้องหาหมอแคนมาพร้อม
ครับเอาลายใหญ่ให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่พ่อ จบนะครับ ม่วนๆลายใหญ่จากคุณพ่อสมรนะครับ